บรรยากาศดีดีพี่น้องยามมือแรงเนาะเมื่อนี้มีแสงแดดตอนนี้เป็นเวลาหาโมงกลัวเลยยังแดดแจ่งจังปางอยู่มีลมผัดมาววยๆยเลยส่วนนี้ก็คือแดดแดดลมลมนํำในให,หน้านี่นะสัมสีโบกไวยเนาะห้องกระหยดผมแล้ววหาไม่เจีย๊ยบหยดผมหากับหนามาลาคนละหัว ปาถูกกำลังสิตกใจว่าอีนยังเม่เกี่ยวเขาเป็นรูปหัวใจคุณนะอู้สาบายดีสาบายดีตอนํำเด้อทุกคนยินดีตอนหับเขาสู่สองสาวันหล่นถุงเด้อเนาะมือนี้เขาสิพาทุกคนหลาอท่งนาะไปเบิง่งไม่ใยลุ้นคิดเบ็ดอยู่ลุมพูน่นช่วงนี้เขามันเขียว มิตรพาสุนเจ้าลงมาหล่อทงหายทงนะเพื่อว่าสิหายใจได้เต็มปอดเด้เนาะมือเศร้านี่อันไปกับน้องทำแต่ว่าเขาโบได้เอาไข่หมดแดงไปหล่อมันแลยกับโบไดเอาห้่ไปหล่อล้วมันก็ไดประมาณพอปน่นแต่กี้คิดว่าตอนแรงนี่สิแก่มือใหม่แล้วพอดีขึ้นไปไม่เจี๊ยบเอิ่นวะมายืนพรมเดือววสันกำลังเหตุไหนาะอมมาลา โจ้นวะคำตั้งแต่เที่ยงของนาอัมมาลาตั้งแต่สิบโมงตอนนี้หาโมงแรงของกะเหล่วสองหัวห่อนเหงาแตกเหงาแตนขนาดว่ามีลมน้ำได้นน่ปะอีเมลลงคิดเบ็ดอยู่ผูเข้มภายน้ำสังได้บบุครั้งเรกข,ของปีจ้ะ นาลองนำอันนี้เขากำลังขึ้นอันนี้เขาซุ่มเ้าเองเนาะปีที่แล้วนี่นะเอาเขาเจ้าใส่น้าลองนำเขาเจ้าหอมมะลินะ่ะแต่เบิ่งแล้วมันบบค่อยงามปันไดเนาะเพราะว่ามันบบได้มักน้ำขนาดนี้ก็เลยเอาเขาเนียวใส่ปีนี่เออก็เบิ่งคือๆอ,อยู่กำลังเคี้ยวอื่นขึ้น มันเริ่มแก่แล้วเขามันแตกกอะแล้วเนาะเพราะว่าเขาจ้างดำก้อนมูเลยได้แถวนี้เนดะ็กเกาะเขาเพียงกาะเขาอน,นตอนดำนะก็คือใส่สองกกแต่ว่าเด็กหน่อยเขาใส่สองกกสามกกเลวมั้งพรอนเป็นกาหน่อยมันก็แตกกาะขึ้นอยู่ คือเฮาเนี้ยเบิ่งนี่ระหว่างเขาอ่อนกับเขาเกยนี่มันเบิ่งออกหอเนาะ mm. คือเขานาสว่านนี่มันเก่แล้วแล้วอวยมาเบิ่งเขานาลุงไข่เขาเรามาทางกระขืนมันยังอ่อนอยู่ mm. คือแบบดีแห้งเหมาะสำหรับมาปิกนิกกับหมู่กับคู่ได้นี่หาเอียงลงมาปีงมาอย่างยู่ชง นัง่งชิวๆจิบเบียร์เย็ยนๆก็ว่าไปก้อยกุ้งก็กินเมื่อนั้นนะอิ่มกินจนแบบว่าอิ่มสมใจอยากนะแแต่เก้าน่ะไปสอนไดไ้เธอละยิบ เหมือนน่ะใส่ตุ้มมานมานอันนี้พายน้ำสั่งมีรุ่นหนังแถวเทิงนะมันเข้าเจาคิดดูก้องยง่ไฮบอมันอยู่แม่ป่าหนะน้าบอลเซ่ บุมีปลาบ่หลุนขนาดใหเดี๋ยวว่าสิถือมุกจิลีว่าสันเบิงบ้งเบให้เบิ้งนละ้นง่ใบตลอปาเหมมันเก็บนทองปุ่ว่าม,มันออกไปให้หน้าขาบ่ บากันกับของเรากัน,กน,กนด้โฮมกันจะเพิ่กินไม่สบาะอดเขาเปมาคิดกันบ่มิดป้าอวสันม่ไีอิ๋วมากินันสรุปแล้วลงมานางคิดเบ็ดอยู่นี่โบมานปันไดว่าแต่ชิมานก็ข่อยมื่อเ้าเนี่ย เั้าบล็บล็อคมีป่าข่าวมากินงเนี่ยนิดแ่ชบดบ่นค <player> ิดดวงคุณดวงคุณจนเบิดบ่ซ <Elliott> ื <sh> ้อซื้อไม่บอกมีบ่นมีแบนผู้เล่นเมื่อคิดอยู่นะห้ยใหญ่ค่บพูดแม่ เพราะแต่จุม่มเงียบหลดนะฮะจบบริบูรณ์เมื่อแล้วไม่ได้ไม่หมานกลุ่มปากเจ้าของยูเทิง,ทงหนหกะคายหมดแดงหนักกะทึอเจ้าบอกส่สารแบบแผรว เขาฉีดน,น,น,นะมันไหมนะลงแจกน้นาก็ะสุนมาหอดเงั้นดูดูแล้วก็มาทอดปลาชิดเป็ดปลาเค็งแต่ว่าได้ทอดปลานี่คือปลาตะเพียนยยยนั่นเป่นปลาของด้วยปลาของไม่ได้ยินจะทอดปลาของอันนี้คือปลาแดกเด้อเนาะ บมเมนต์เลยฟ้ามีเสียงคือไหมส่วนปลาเค็งเคยเอามาโซโดูปลาเค็งพอแล้วมันสีฟ้าบบเนียเยราจังขีดแบบเดียวกดปลาเค็งหน่อยมันกรอแบแลยกรอบกินมึงดิมันอ่อนแบบดียกรนอบดิน,นัวเนาะแซ่บ ไปสังกาทานบุ้ยใครพาไปทอดปลาตามักแดงจ้าเขามางานโชว์เบอร์เจ๊บุบ้ยให้ไปนี่เมนูอาหารแลเงเนาะทอดปลาเข็งปลาคองขวดจิปลมตาม,กมักแดงมีแต่แนว้อแสบๆพี่น้องโอ้ยเห็นแล้วมันอดใจบุอยากได้เลยอยากกินเขาแรงอีกเรื่องว่าเส้นให้อดทอนแรงเบอร์เธอเรื่องอะไรฉันจะอด <c oughs> วนี้ไปหาหมอตเกรงับก <c oughs> ่อยกลุกลุมนาใก่อยออาท่รนมเเข้าะจนลืมว่ามืออื่นนะวันที่สองชมเจ้าอไ <c oughs> <c oughs> และชวนไปหาหมอสวัส <c oughs> ด,ดีทรผู้ชมว <c oughs> ่วนไปไทยลืมขักอะลี

อันนั้นลวกพักเขาในตู้เย uh ็น hmm. น uh ี huh. uh ่น huh. ี่อเขาวกกัแก้วเมืากัลวกพักมืคืนบอาอบายบายต้มไข่อันเด้เบ้ากี้ไข่ต้ม เดี๋ยวค่อยก็บอกว่ได้กินข้าวเที่ยนแล้พากันกินแต่มห้องเสียตองช่วงป่ช่วงนี้ก็บอกวิยังเฮ็ดไปทางเฮ็ดก็บอกออก ฝนกระบตกปากกระบรลงตรงออกบ้านอื่นหนะฝนบตกแต่เห็ดบ้านสวรรค์เดตวานำคลองนะบ้านพังหย่อนว่ามันมาแต่ทางเหนือเนาะนำเยอะนำขืมนแหงะหากระถว่วแล้วเพราะว่าเวลานำคลองมันขึ้นนะมันสีหยูเบิดหวยหองคลองบึงแล้วข้บวปว่าเคืือมาอลืม ช่วงพนบต,ตกนีก่กระายอยู่หดขั้นแบบว่าขันพูนตหาหาหัทั้งเฮาอทั้งเทมนำถั่วอีโอ้เอาน้นำกบ้เื้เนะองินบุญแบแถวคมวเน,นี่ยเตียงกวางับกเนือตือนทองขับไเตือนทองแนี้บนนัำมันขี่ปาหนักเน้หนักมันลงมาขา้ำชีสหวหนักมนบอกขับลงไปหดีักซีปักีกำลังวมน บนได้ต่ำๆก็ถือว่าถ่วงไปแมนบางบ้านบางบนก็แหงเลงก็มีเนาะบางบนก็น้ำถ่วงไผที่อยู่ไกลติดแม่น้ำน่ะฝนมันบดตกแต่ว่าน้ำมันอยู่ขึ้นมาดิ ขึ้นมาทนถอดกบมันเศร,รเ้ากลบหลบยังไม่แซ่บและปลาเค็งหน่อยทอดซ้ำน,น,นะลืม,มนา้นาเอีมาทั้งงอาใส่ในเงินหนับน,น,น,นะววเราวะเห็นปลาดุกหลาย เอยก็เห็นอยู่เอยเกีื่อย่างเมืสอนคืออะไรมันมาเนาะแต่วันมามากินอาหารแทวเคียมฝั่งเห็นแต่นวดปูลายตัวออกลุกออกเตอะจอจนไป็นาขัดจะเปเอาไว้มันอกลูกนดอนบคุณเรือง มันเป็นน้ำน่ำนำเป็นแบบนั้นแล้วมันก็เป็นพวกปลานี้นั้นเป็นสีแบบนน่ำเบิดข่าวออนพนเอ็นเพนอยู่คิดชองรอบจังได้แกงเออโบอแมน <laughs> คิดสองรอบถึงเด็ทอดรอบแรกไปกับน้องจอยคนวนว้นไใส่แปนไปใส่ทั้งขาเจียวไปหนมม่น่ใ่้งขาเดี้ยวปลาเ้าย ปาาเพื่อหลับเทามาพอดีพักกันอิ่มก่อนเทียงร่างหนักกำลังหลับเทาเถาตมหอยโอเคแล้วทุกคนคลิปนี้ก็คือสีลาก่อนเด้อขอบใจเบื่อสู้ขสุขนที่ติดตามเนาะอะไรก็เป็นกำลังแจงสวัเดีไปแล้วสาบายดีพอกันคลิปหนาจ้า